สวัสดีครับ ผมชื่อมิวนะครับ วัชระเดโชพลชัยนะครับ ปัจจุบันเป็น Data and Impact Manager ของมูลนิธิ Teach for Thailand นะครับ Teach for Thailand เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรมุ่งเน้นเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผ่านการสร้างเครือข่ายความเป็นผู้นำเพื่อแก้ไขปัญหาการศึกษาในประเทศไทยนะครับ ตัวผมเองเนี่ยมีประสบการณ์ในการพัฒนา soft skills ของผู้เข้าร่วมโครงการของ Teach for Thailand นะครับ ทั้งเป็นผู้ที่ร่วมวางโครงสร้างการพัฒนาครูในโครงการ รวมไปถึงการอบรมผู้เข้าร่วม รวมไปถึงการเก็บข้อมูลเพื่อพัฒนาคนในโครงการนะครับ ในองค์กรของคุณเนี่ยก็คงมีใช่ไหมครับ คนที่ ดูเหมือนทำงานทำอะไรก็เร็ว โยนปัญหาอะไรไปให้ก็เหมือนจะแก้ได้ แล้วก็เป็นคนที่น่าอยู่ใกล้ๆมากๆ ไปอยู่ที่ไหนก็ดูเหมือนกับว่าทำให้องค์กรของคุณน่าอยู่ ในทางกลับกันนะครับ ก็จะมีคนบางคนที่ถึงแม้ว่าดูเหมือนจะทำงานอะไรต่างๆทางเทคนิคได้ดี แต่ก็เป็นคนที่ทำให้ทีมหัวหน้างานหรือว่าฝ่ายบุคคลต้องปวดหัวทุกที และบางทีเมื่อเรามองย้อนกลับไปลึกๆเนี่ยสาเหตุของความปวดหัวเนี่ยบางทีมันไม่ใช่เรื่องทางเทคนิคด้วยซ้ำ เช่นมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการใช้สูตร Excel ผิด ไม่ใช่เรื่องของการขายไม่ได้ หรือไม่ใช่เป็นเรื่องของการไม่เข้าใจสินค้า แต่เป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐานมากกว่านั้น เช่น การฟังโจทย์ไม่แตก การไม่เข้าใจความต้องการจริงๆ การสื่อสารที่ไม่ชัดเจน การมีปฏิสัมพันธ์ที่ไม่ดี การแก้ปัญหาที่ไม่ได้ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นทักษะพื้นฐานที่หลายๆ ครั้งโรงเรียนไม่ได้สอนนะครับ จนทำให้พนักงานเนี่ยไม่มีทักษะเหล่านี้ติดตัวมา ในขณะเดียวกันปัจจุบันโลกเรียนรู้ว่าทักษะเหล่านี้เป็นทักษะที่สำคัญ มีงานวิจัยที่รองรับว่า soft skill เป็นสิ่งที่สำคัญต่อผลสำเร็จของการทำงานของบริษัทหรือองค์กรมากกว่า hard skill เสียอีก ดังนั้นในคอร์สนี้นะครับ เราจะมาเชิญชวนทุกคนเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันว่า soft skill ที่เป็นสิ่งสำคัญนั้นคืออะไร เราจะพัฒนา soft skill อย่างไร เราจะรู้ได้อย่างไรว่า soft skill เกิดการพัฒนาแล้ว รวมถึงมีการให้ตัวอย่างที่จับต้องได้ ที่คุณจะสามารถเรียนรู้และทดลองทำไปด้วยกัน เอช อาร์ หรือหัวหน้างานเกือบทุกคนสามารถคัดคนเข้าไปในองค์กรได้ หัวหน้างานกับ เอช อาร์ เกือบทุกคนสามารถทำการอบรมให้พนักงานได้ เอช อาร์ หัวหน้างานเกือบทุกคนสามารถประเมินพนักงานปลายปีได้ แต่จะมี เอช อาร์ หัวหน้างานสักกี่คนที่สามารถพัฒนาพนักงานจนเกิดการเปลี่ยนแปลงทักษะที่เป็นพื้นฐานที่เขาสามารถนำไปใช้ในการทำงานต่างๆ จนนำไปสู่การ เพิ่มประสิทธิผลการทำงานของเขาอย่างก้าวกระโดดได้จริงๆ ในคอร์สนี้ผมขอเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาเรียนเพื่อเป็นบันไดก้าวหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนสามารถเป็นคนคนนั้นที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับพนักงาน ให้เขากลายเป็นคนที่มีประสิทธิผลในการทำงานเพิ่มขึ้น น่าทำงานด้วยมากขึ้น และเป็นคนที่คุณจะรู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเขาจริงๆ ถ้าคุณพร้อมที่จะร่วมมาพัฒนาพนักงานของคุณอย่างก้าวกระโดดแล้ว ผมขอเชิญชวนทุกคนเข้ามาร่วมเรียนกับคอร์สของเราได้เลยครับ